สวัสดีครับบังวานแต่ตรงเป็นตุงครับมีข่าวใหญ่มานะครับว่านะครับทีมในลีกเวียดนามนะฮะซึ่งนะครับพร้อมที่จะทุ่มเป็นพันล้านนะครับเพื่อที่จะขอยืมตัวครับธีราทรให้ไปเล่นนะครับร่วมทีมที่ วีลีกของเวียดนามนะคือทีมฮองอันฮานอย เอฟ ซี นะครับพร้อมที่จะเจ้าเอ่อเป็นเจ้าบุญทุ่มนะครับพร้อมที่จะเอาตัวของเจ้าอุ้มธีราทรนั้นนะไปร่วมทีมเนี่ยเป็นอะไรงานนี้มันข่าวแบบ จริงๆจังๆมากนะครับสำหรับชาวเวียดนามนะครับโดยตามระบุว่าในช่วงของเวลานั้นเนี่ยนะครับเป็นที่เป็นเวลาที่ลีกของไทยนั้น จบลงแล้วนะครับก็เลยมีความคิดที่จะนะครับจ้างธีราทรดึงตัวเจ้าอุ้มธีราทรไปเล่นให้นะครับโดยสโมสรแห่งนี้นะครับเป็นเจ้าบุญทุ่มของวีลีกแล้วนะครับแล้วก็จะให้เงินเดือนธีราทรถึงสองล้านบาทนะครับหรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านดองต่อเดือนเลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าได้ไปจริงๆนะครับเจ้าอุ้มนั้นจะฟันเงินเดือนถึงสองล้านแต่ว่าข่าวนี้นะครับจะเป็นจริงหรือไม่นะครับเมื่อถึงเวลานั้นเจ้าอุ้มอยากจะพักผ่อนหรืออยากจะได้ เอ่อ เก็บเงินถุงเงินถังต่อนั้นต้องเป็นเรื่องที่เจ้าอุ้มและทางสโมสรบุรีรัมย์เป็นคนตัดสินใจนะครับแต่ว่าข่าวนี้นะครับเป็นข่าวที่กระพือมากอยู่ในวีลีกเวียดนามนะเรามาตามดูกันนะว่าเจ้าอุ้มธีราทรนั้นหลังจากจบไทยลีกนะครับ ฤดูกาลนี้จะอยู่พักผ่อนหรือจะไปเก็บเงินดองที่วีลีกกันครับผมสวัสดีครับ